รายการผจญภัยไร้พรมแดนเป็นรายการที่เหมาะสมกับผู้ชมทุกวัย คุณผู้ชมคะวันนี้ติ๊กพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดอ่างทอง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร แต่เดิมนั้นที่นี่มีชื่อเรียกว่าเมืองวิเศษชัยชาญ เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ เกี่ยวเนื่องกับความเป็นไทยมาตั้งแต่อดีตกาลค่ะ ดังนั้นจึงทำให้จังหวัดอ่างทอง มีสถานที่ที่สำคัญอยู่มากมาย อีกทั้งยังเป็นแหล่งผลิตงานหัตถกรรมจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน ที่สามารถสร้างชื่อเสียง โด่งดังไปไกลถึงต่างประเทศแต่จะมีงานหัตถกรรมอะไรบ้างนั้นอีกสักครู่ตามติ๊กไปเลยค่ะ แต่ก่อนที่ติ๊กจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวยังสถานที่ต่างๆภายในจังหวัดอ่างทอง ติ๊กขอพาคุณผู้ชมมาสักการะพระพุทธรูปองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ประดิษฐานอยู่ณวัดม่วงภายในจังหวัดอ่างทองนี้ก่อนค่ะ มีความเชื่อกันว่าหากคุณผู้ชมใช้มือทั้งสองข้างไปสัมผัสที่นิ้วกลางขององค์พระ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอาชีพการงาน ก็จะสำเร็จสมดังปรารถนาค่ะ พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ หรือว่าพระใหญ่ ถูกก่อสร้างขึ้นโดยหลวงพ่อเกษม ซึ่งท่านตั้งใจสร้างองค์พระใหญ่ขึ้น เพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทั้งนี้มีคณะลูกศิษย์หลวงพ่อเกษม ได้พร้อมใจร่วมกันกับประชาชนที่มีจิตศรัทธา รวมพลังช่วยกันสร้างโดยใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างทั้งสิ้นประมาณ สิบหก ปี สร้างเสร็จสมบูรณ์เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบ มีขนาดหน้าตักองค์พระวัดได้ หกสิบสามจุดศูนย์ห้า เมตร ความสูงจากฐานองค์พระถึงยอดเกศาวัดได้ เก้าสิบห้า เมตร ใช้งบประมาณในการก่อสร้างกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ วัดที่สำคัญอีกวัดหนึ่งของจังหวัดอ่างทองก็คือ วัดขุนอินทประมูล เป็นวัดที่ประดิษฐานพระนอน หรือองค์พระพุทธไสยาสน์ที่งามสง่ามากอีกองค์หนึ่ง โดยองค์พระมีความยาวถึง ห้าสิบ เมตร นับว่าเป็นพระนอนหรือว่าพระพุทธไสยาสน์ที่ยาวเป็นอันดับสอง รองจากพระนอนที่ยาวที่สุดในประเทศไทย นั่นก็คือพระนอนที่วัดบางพลีใหญ่กลาง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ติ๊กทราบมาว่าองค์พระนอนท่านเคยถูกประดิษฐานอยู่ภายในวิหาร แต่ต่อมาเกิดไฟไหม้วิหารพังเสียหาย ทำให้เหลือแต่องค์พระนอนที่ตากแดดตากฝนอยู่กลางแจ้งมานานนับร้อยร้อยปี คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าองค์ท่านจะถูกตากแดดตากฝนอยู่กลางแจ้งเช่นนี้ แต่เมื่อติ๊กได้พิจารณามองดูท่านแล้วตลอดทั้งองค์ ซึ่งมีความสง่างาม ลักษณะของพระพักตร์ดูงดงามได้สัดส่วน แสดงออกถึงความมีเมตตา ดูสงบ และเยือกเย็นเป็นอย่างมากค่ะ
คุณผู้ชมคะได้เวลาที่เราจะต้องหาอะไรรับประทานกันแล้วล่ะค่ะ ก่อนที่ติ๊กจะพาคุณผู้ชมไปชมงานหัตถกรรมที่สวยๆ ตอนนี้ติ๊กพาคุณผู้ชมมาชิมขนมโบราณ มาชมอาคารเก่าที่ตลาดศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญกันก่อนค่ะ ตลาดแห่งนี้นะคะเป็นตลาดเก่าแก่ที่มีอายุยาวนานนับร้อยปีทีเดียว เป็นตลาดที่มีความสำคัญ เพราะว่าเป็นตลาดหัวเมืองมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เมื่อครั้งที่เราใช้เส้นทางเรือในการติดต่อค้าขายและขนส่งสินค้าค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่นี้ก็ยังคงให้ความสำคัญ และดูแลรักษาตลาดแห่งนี้ไว้ได้เป็นอย่างดีค่ะ
ตลาดศาลเจ้าโรงทอง หรือว่าตลาดวิเศษชัยชาญ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน้อย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง สมัยก่อนที่นี่มีคนจีนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดที่มีการผสมผสานวิถีชีวิต ของทั้งไทยและจีนอยู่ด้วยกัน เมื่อสองวัฒนธรรมอยู่รวมกันแล้ว ยิ่งทำให้ตลาดแห่งนี้มีเสน่ห์ชวนหลงไหลให้เรามาเที่ยวชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะภายในตลาดศาลเจ้าโรงทอง ยังคงทิ้งร่องรอยในอดีตเอาไว้ ให้เราได้หวนนึกถึงบรรยากาศเก่าๆ อย่างที่เห็นได้ชัดก็คือ อาคารบ้านเรือนไม้เก่า ที่มีลักษณะรูปทรงแบบจีน ปลูกชิดติดกันเปิดเป็นร้านค้า ที่จัดวางเรียงรายสินค้าในแบบเดิม มีทั้งอาหารขนมไทยโบราณที่หาทานได้ยาก อย่างเช่น ขนมสาลี่ ขนมเกสรลำเจียก ขนมชั้น ขนมกลีบลำดวน ขนมโสมนัส เมื่อเอามารับประทานคู่กับชาหรือกาแฟโบราณ ก็เข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ติ๊กเพลิดเพลินไปกับการเดินชมตลาดศาลเจ้าโรงทอง อาหารและขนมที่นี่อร่อยมาก ต้องยอมรับว่าชุมชนแห่งนี้ยังคงรักษาสืบทอดวัฒนธรรมวิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบดั้งเดิม เอาไว้ได้เป็นอย่างดี ทำให้ตลาดศาลเจ้าโรงทองแห่งนี้ เปรียบเสมือนกับเป็นของดีของเมืองวิเศษชัยชาญค่ะ ศูนย์ศิลปาชีพสีบัวทอง เป็นอีกหนึ่งโครงการศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ได้ทรงมีความห่วงใยราษฎร ที่เคยประสบภัยน้ำท่วมครั้งใหญ่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง จึงได้พระราชทานพระราชดำริ ให้จัดตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่าง และศูนย์ศิลปาชีพสีบัวทองขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งจ้างแรงงาน เป็นแหล่งผลิตอาหาร ตลอดจนเป็นแหล่งเรียนรู้ของราษฎร ทางด้านการเกษตร และงานฝึกอาชีพ รวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ให้กับผู้ที่สนใจอีกด้วยค่ะ
ติ๊กพาคุณผู้ชมมาเที่ยวชมงานหัตถกรรมไทยที่ศูนย์ศิลปาชีพสีบัวทอง ซึ่งที่นี่มีงานหัตถกรรมอยู่ด้วยกันสี่แผนกค่ะ นั่นก็คืองานเซรามิก งานทอผ้า งานปักผ้า และงานกระดาษข่อยทำหัวโขน ภายในศูนย์แห่งนี้มีสมาชิกอยู่มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ราย ส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรกรผู้ทำไร่อ้อยในพื้นที่ เมื่อว่างเว้นจากการทำไร่ ก็จะมาฝึกฝนอาชีพที่ศูนย์แห่งนี้เป็นการเสริมรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ อย่างที่ได้เรียนไปแล้วว่าที่ศูนย์แห่งนี้มีงานหัตถกรรมไทยอยู่ถึงสี่แผนกด้วยกันล้วนแล้วแต่น่าสนใจทั้งสิ้นในลำดับแรกติ๊กจะขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปชมวิธีการทำกระดาษข่อยโบราณเพื่อมาทำหัวโขนกันก่อนค่ะเพราะว่าที่ศูนย์ศิลปาชีพสีบัวทองแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยที่ยังคงอนุรักษ์วิธีการทำกระดาษข่อยแบบโบราณและยังคงไว้จนกระทั่งปัจจุบันค่ะ
กระดาษข่อยนั้นถือได้ว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นจากการสร้างสรรค์ด้วยภูมิปัญญาและความสามารถของบรรพบุรุษไทย โดยการนำเอาวัสดุที่มีอยู่ในธรรมชาติก็คือเปลือกของต้นข่อยมาทำเป็นแผ่นกระดาษตามกรรมวิธี โดยเริ่มจากการปอกเปลือกต้นข่อยที่ยังสดใหม่ หลังจากนั้นนำเปลือกของต้นข่อยไปหมักกับปูนขาวทิ้งไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ แล้วนำไปต้มเพื่อให้เปลือกต้นข่อยมีความนุ่ม เสร็จแล้วจึงนำมาทุบเพื่อให้เนื้อเยื่อนั้นกระจายตัวและมีความละเอียด จากนั้นจึงนำไปละลายน้ำทำให้แตกตัว แล้วก็เทลงในบล็อก เสร็จแล้วนำไปตากแดดจนแห้ง แล้วลอกกระดาษออกมาจากบล็อกเพื่อนำไปใช้งาน ในปัจจุบันกระดาษข่อยของที่นี่ได้ถูกนำไปใช้ในการทำหัวโขน และการทำสมุดข่อยหรือเรียกว่าสมุดไทย รวมถึงนำไปใช้ในการอนุรักษ์งานจิตรกรรมไทย และใช้เป็นกระดาษวาดรูปสร้างสรรค์งานศิลปะที่มีกลิ่นอายแบบไทยโบราณอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ กว่าที่เราจะได้กระดาษข่อยหนึ่งแผ่น สมุดข่อยหนึ่งเล่ม และหัวโขนหนึ่งหัว จะต้องผ่านขั้นตอนการทำที่ซับซ้อน บวกกับการที่ต้องใช้แรงกาย แรงใจ อีกทั้งทักษะฝีมือเป็นอย่างมาก ติ๊กรู้สึกภูมิใจในความเป็นไทย ภูมิใจที่เรามีศูนย์ศิลปาชีพสีบัวทองแห่งนี้ เป็นแหล่งบ่มเพาะของคนรุ่นใหม่ เพื่ออนุรักษ์และสืบทอดภูมิปัญญาของไทย มิให้สูญหายไปค่ะ แผนกงานปักผ้าของศูนย์ศิลปาชีพสีบัวทอง ถือเป็นงานที่สำคัญ และเป็นที่น่าภูมิใจมาก เพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งผลิตเครื่องแต่งกาย ในการแสดงโขนพระราชทาน ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่จัดขึ้นทุกปี และเป็นที่ทราบกันดีว่าการแสดงโขนนั้น ถือว่าเป็นนาฏศิลป์ไทยชั้นสูง กว่าจะสำเร็จได้เป็นเครื่องแต่งกายที่งดงาม เพื่อนำไปใช้ในการแสดงโขนนั้น จะต้องผ่านกรรมวิธีในการประดิษฐ์ที่วิจิตรบรรจงเป็นอย่างมากค่ะ มาถึงกลุ่มงานเซรามิกของศูนย์ศิลปาชีพสีบัวทอง ถือว่าเป็นงานที่โดดเด่นและน่าสนใจไม่แพ้กับงานอื่นๆเลยค่ะ เพราะว่าการผลิตเซรามิกของศูนย์แห่งนี้ได้ใช้ดินคุณภาพดี จึงเป็นงานเซรามิกชั้นสูง ที่มีความละเอียดกว่าเซรามิกทั่วๆไป ด้วยคุณสมบัติเด่น มีสีขาวทั้งบางและเบา จึงทำให้ได้เป็นเครื่องกระเบื้องที่มีคุณภาพเรียกว่า พอร์เซเลน นอกจากนี้กระบวนการผลิตยังได้การรับรองคุณภาพมาตรฐาน เป็นรูปแบบหัตถอุตสาหกรรม ที่สามารถผลิตได้ในปริมาณมาก เพียงพอกับยอดการสั่งซื้อ แต่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความปราณีต คงคุณค่าแห่งงานศิลปาชีพ ที่ต้องใช้การเขียนลายด้วยมืออย่างวิจิตรงดงาม โดยส่วนใหญ่จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือน ที่จัดเป็นเซตอุปกรณ์บนโต๊ะอาหาร เช่น จาน ชามเซรามิก พอร์เซเลน ดูแล้วมีความสวยงาม น่าใช้ทั้งนั้นเลยค่ะ ทางด้านการเผยแพร่งานศิลปาชีพ และงานศิลปหัตถกรรมไทย ได้มีองค์กรหนึ่ง นั่นก็คือศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ องค์การมหาชน อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงพาณิชย์ มีภารกิจหลักในการสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยการส่งเสริมสนับสนุนงานศิลปาชีพ และงานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้าน ที่มีอยู่ในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าของความเป็นไทย โดยผ่านงานศิลปาชีพ และงานหัตถกรรมไทย ให้เป็นที่รู้จักและอยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไปค่ะ ที่ผ่านมาศักดิ์สิทธิ์ได้ลงพื้นที่มายังศูนย์ศิลปาชีพสีบัวทอง เพื่อพบปะหารือกับครูและสมาชิกศิลปาชีพ ในการหาแนวทางสนับสนุน และเผยแพร่งานศิลปาชีพ และงานศิลปะหัตถกรรมไทย ให้เป็นที่รู้จักและเป็นที่ต้องการของตลาด เพื่อให้ชาวบ้านมีรายได้จากการสร้างงาน สร้างอาชีพ จะส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และชุมชนมีความยั่งยืน สมดั่งพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจ สามารถเลือกซื้อ เลือกชมผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพ และงานศิลปะหัตถกรรมไทย ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยภูมิปัญญาได้ที่ ศักดิ์สิทธิ์ช็อป ตั้งอยู่ที่ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ องค์การมหาชน อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือเข้าไปสั่งซื้อได้ที่แอปพลิเคชัน ศักดิ์สิทธิ์ช็อปค่ะ หลังจากที่ติ๊กได้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมงานศิลปะหัตถกรรมไทย ที่ศูนย์ศิลปาชีพสีบัวทองมาแล้ว ติ๊กยังรู้สึกเพลิดเพลินกับการได้ชื่นชมงานหัตถกรรม ที่เป็นภูมิปัญญาของคนไทยอยู่ค่ะ ทราบมาว่าที่จังหวัดอ่างทองนี้ยังมีอีกแหล่งงานหัตถกรรมเครื่องจักสานที่ขึ้นชื่อ นั่นก็คือที่บ้านบางเจ้าฉ่า ถือได้ว่าเป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ชาวบ้านบางเจ้าฉ่าได้ตั้งกลุ่มอาชีพจักสานบ้านบางเจ้าฉ่าขึ้น จนได้รับความชื่นชม และสร้างชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักทั้งจากชาวไทยและชาวต่างชาติ ด้วยชิ้นงานที่มีความละเอียดปราณีตสวยงาม จึงทำให้ได้รับรางวัล รับประกันจากหน่วยงานต่างๆมากมาย และด้วยความสามารถของกลุ่มอาชีพจักสานของบ้านบางเจ้าฉ่า ที่สามารถพัฒนางานฝีมือตามความต้องการของตลาดได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ยึดติดกับรูปแบบเดิมๆ จนสามารถส่งออกขายไปยังต่างประเทศ จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นหมู่บ้านตัวอย่างในการพัฒนาอาชีพ ติ๊กไม่แปลกใจเลยค่ะ เวลาที่ใครมาจังหวัดอ่างทองแล้วจะต้องแวะมาที่หมู่บ้านบางเจ้าฉ่า เพื่อมาดูผลิตภัณฑ์โกอินเตอร์ที่นี่กันค่ะ
คุณผู้ชมคะ หลังจากที่ติ๊กได้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมงานหัตถกรรมไทยที่จังหวัดอ่างทองกันมาแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาผ่อนคลายแล้วก็ชื่นชมกับธรรมชาติค่ะ คาเฟ่แห่งนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นคาเฟ่แห่งแรกในจังหวัดอ่างทอง ที่เขาทำสะพานไม้ยื่นไปในทุ่งนาค่ะ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมจะมาในช่วงเดือนไหนนะคะถ้ามาในช่วงที่ต้นข้าวโตเนี่ยเราก็จะเห็นสีเขียวสวยสบายตา แต่ที่แน่ๆขอเรียนคุณผู้ชมว่าไม่ว่าจะมาวันไหน คุณผู้ชมก็จะได้เห็นพระองค์ใหญ่ที่อยู่ทางด้านหน้านะคะ เหลืองอร่ามสวยงามเป็นภาพที่สบายตาแล้วก็สบายใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ
คาเฟ่บรรยากาศวิวท้องทุ่งนากำลังเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยว มีหลายร้านที่เพิ่งเปิดขึ้นมาใหม่ แต่สำหรับร้านนี้เปิดมาได้ ห้า ปีแล้วค่ะ ลักษณะร้านเปิดโล่งรับลมเย็นๆจากภายนอก ให้นั่งซึมซับบรรยากาศสบายๆด้วยค่ะ คุณผู้ชมสามารถเลือกถ่ายรูปกันได้หลากหลายมุมทีเดียว คุณผู้ชมคะ ความเพลิดเพลิน ความสนุก และความสุขในวันนี้ ติ๊กไม่ได้ไปไหนไกลเลยค่ะ แค่เดินทางมาที่จังหวัดอ่างทองใกล้ๆกรุงเทพนี่เอง ได้ทั้งสักการะพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ที่งามเด่นเป็นสง่าณวัดม่วง ได้ไปชมงานหัตถกรรมไทยที่ทรงคุณค่า ที่ศูนย์ศิลปาชีพสีบัวทอง และได้มานั่งใกล้ชิดกับธรรมชาติ สูดอากาศบริสุทธิ์ที่ร้านกาแฟแห่งนี้ ติ๊กว่าที่จังหวัดอ่างทองสามารถตอบโจทย์ของคนที่มีเวลาน้อย แต่อยากออกมาท่องเที่ยว สัมผัสวิถีชีวิตชุมชนได้ และยังสามารถมาทำบุญไหว้พระ เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ติ๊กต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในรายการผจญภัยไร้พรมแดน กับสถานที่ท่องเที่ยว ที่คุณผู้ชมได้ชมแล้วจะต้องอยากออกเดินทางไปกับติ๊กแน่นอนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ